สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ isoconsult.org นะคะ EP นี้ขอนำเสนอ FMEA ค่ะ หลักการทั่วไปนะคะของเครื่องมือในการที่ต้องวิเคราะห์ความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งใน Core 2 นะคะ FMEA ย่อมาจาก Failure Mode and Effect Analysis นะคะ Failure Mode นะคะ ก็คือสิ่งที่ก่อให้เกิดความผิดพลาดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องมาวิเคราะห์ Effect Analysis นะคะ คือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ตัว Effect Analysis นี้การที่ต้องจัดการกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในข้อนี้อย่างไรนะคะ ต้องมาดูว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นอย่างไรนะคะ FMEA นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้กันมานานเลยนะคะ FMEA มีตั้งแต่การดีไซน์ FMEA นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือ Process FMEA นะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมี System FMEA ด้วยนะคะ เป็น System FMEA นะคะ คือมองที่ระบบนั่นเองนะคะ คือไม่ว่าจะเป็น Design Process หรือว่า System FMEA นะคะ เป็นเครื่องมือในการที่ต้องวิเคราะห์ผลกระทบนะคะ ที่เกิดขึ้นจากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ หรือสิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะดรกล่าวไว้ว่านะคะ คุณภาพไม่ใช่แค่การปฏิบัติอย่างเดียว แต่มันคือนิสัยที่ต้องทำเป็นประจำค่ะ